สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์และศูนย์ CIC เทศบาลนครภูเก็ต กับการแนะนำหนังสือน่าอ่าน กับหนังสือการเงินที่น่าอ่านและอยากจะมาป้ายยาให้ทุกคนได้อ่านกันค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อเรื่องว่า Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข โดย Money Coach จักรพงษ์ เมษพันธุ์ จากสำนักพิมพ์ C Education หนังสือเล่มนี้จะเป็นเหมือนโค้ชที่จะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบเกี่ยวกับการเงิน โดยเฉพาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการหาความรู้ ไม่ว่าจะเป็นหลักการคิดและวิธีการบริหารจัดการเงิน รวมไปถึงการวางแผนการออม ซึ่งโค้ชใช้บรรยายให้กับผู้คนหลายหมื่นคนตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นการกลั่นกรองเนื้อหาที่อ่านและเข้าใจง่าย เป็นขั้นตอนสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะหาความรู้เรื่องการเงิน เนื้อหาในเล่มก็จะแบ่งออกเป็น สิบสอง บท ในแต่ละบทก็จะบอกเล่าเรื่องราวที่ต่างกันออกไป ตั้งแต่การตั้งเป้าหมาย การบริหารจัดการเงิน การบริหารความเสี่ยง การวางแผนภาษี รวมไปถึงการวางแผนการเกษียณ เพื่อให้ผู้อ่านได้พบกับอิสรภาพทางการเงิน ตั้งแต่วัยหนุ่มสาว พร้อมสอดแทรกกรณีศึกษาเรื่องราวชีวิตของลูกศิษย์โค้ชหนุ่มอีกมากมาย หากเริ่มต้นวางแผนอนาคตของการเงินของตัวเอง ด้วยความรู้การเงินที่ถูกต้อง ความรู้ที่ในโรงเรียนไม่มีสอน เพื่อมุ่งหน้าสู่อิสรภาพที่เบาบางไร้กังวล ทำให้เรื่องเงินเงินทองทอง เป็นเรื่องง่ายไปกับหนังสือเล่มนี้ Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง เริ่มต้นนับหนึ่งสู่ชีวิตการเงินอุดมสุข สามารถมาอ่านหนังสือเล่มนี้ได้ที่ห้องสมุด CIC ชั้นสอง เปิดให้บริการทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย